ไป ที่อื่นมีเยอะแยะไม่ไป ไป เดี๋ยวมีเวรมีกรรม ไม่อยากทำมึง นะ ไปลูกไป ไปลูกไป ไปไปไป มึงก็ยอมให้กูเกี่ยวขึ้นหน่อยดิ มันจะได้ไม่เจ็บเวลากูโยนอะ เออ เออ ขดอย่างนั้นแหละ เออ งั้นแหละ เออ ขดไปงั้นแหละ ที่อื่นมี มึงต้องไปที่อื่นดิ มึงอยู่ใกล้คนได้ยังไง เขาบ้านคนอะ งูอะ ฮะ นะ เออ เกี่ยวไว้ ที่อื่นมีเยอะแยะ กูก็รู้ว่ามึงไม่อยากเจอคนนะ แต่ว่ามึงก็อย่างว่านะ เราไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน เพราะว่าถ้ามีเวรมีกรรมมันคงจะไม่ทำให้เห็น อันนี้ทำให้เห็นก่อน ก็แสดงว่า ทุกครั้งเนี่ย มันจะเจอก่อนนะ สัตว์มีพิษมีอะไรจะเจอก่อน ผมเชื่ออย่างนี้นะว่า ถ้าเราไม่ทำเขา เขาก็ไม่ทำเรา เราก็พิสูจน์มาหลายครั้งแล้วด้วย ไกลพอแล้วมั้ง ต้องไปให้ไกล ไป ไป โอเค